ป๊าดเฮ็ดอย่างขึ้นมาออกยามนี้เหรอคะพี่น้อง ป๊าด มานมานมานแต่เศร้าเลย กำลังจะไปทำงานด้วยจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า กำลังเราสองคนกำลังจะไปทำงานจ้ะ
เห็ดโคน
มีตอนเศร้าด้วยจ้ะคลิปนี้พี่น้องเบิ่ง กำลังจะไปทำงาน แล้วก็มันเจอเห็ดโคน
ได้เตรียมอย่างมาเนาะ
ไม่ได้เตรียมอย่างจ้ะ เจอเห็ดโคนข้างทาง ดอกกำลังงามเลยเนาะ ไม่ได้ดอก
มันหักไหม
สมุนเขาเลยเล่นอุ้ยบ่ได้ ต้องคุด
สองดอก
โพนนี่ออกแต่หน้าแรงเนาะ ปีกายนี่ก็ออกหน้าแรงเนาะโพนนี้เนาะ สวยขนาดเลยทำไปก่อน สวยมาก ดอกพี่นุ่น แต่ละดอกเนาะ ดอกกำลังงามเลย
โอ้อ้วน
โชคดีเราบ่ออกเส้นพุ่นเนาะ
ว่าสิออกแล้ว
ว่าสิออกทางใหญ่เนาะ แต่ว่ามาเส้นนี้ก็เลยเจอ คนหมานเนาะแบบนี้ล่ะ ว่าสิไปกับบ่ไปมาเส้นนี้ รถเพิ่นกับบริผ่านเส้นนี้
ผ่านสิ่งนั้น
ผ่านเส้น
บางบางทีก็ผ่านสิ่งนี้
แล้วแต่เนาะ
ดอกสวยๆ
โอ้ยสองดอกเลย สองดอกสวยมาก จุ่มนี้ ดอกน้อย นี่ดิ ได้ยินเสียงรถบ่คะ คนสิผ่านเสียงพุ่น ระวังเด้อดอกน้อย เอามันเด้อ มันเล็กถือ ดอกน้อยนี่ก็
วัวกินแล้ว
โอ้ พวกกินแล้ว สวย นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดเฮามีแต่ดอกงามๆพอได้แกง ไปจ้ะทีนี้ก็ไปทำงานคลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวกะเลิง Channel ในเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ